สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยวิถีไทยก่อนนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสาม เอส ดี ช่องยี่สิบแปดเวลาเที่ยงตรงนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีกันเลยนะครับ เริ่มกันที่ศึกมวยวิถีไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสาม เอส ดี ช่องยี่สิบแปดเวลาเที่ยงตรงนะครับคู่ที่หนึ่งนี่ฝ่ายแดงก็คือเกาโจมอเมืองไทยยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรรัศดาสีดากบวัสดุพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงเกาโจมา หนึ่งร้อยหกจุด หนึ่งร้อยหกจุดสาม นะครับลดจุดสามส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรรัศดานี่มาหนึ่งร้อยหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ คู่นี้นี่ความสูงนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับเรียกว่าปาดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเกาโจนี่ชกอยู่ที่เวที มวยดีวิถีไทยอยู่เป็นประจำนะครับความคุ้นเคยความเคยชินมีค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับเรทนะครับล่าสุดนี้สิบเก้าอยู่ที่เกาโจฝ่ายแดงนะครับแต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับยังไงนะครับวันนี้ผมก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเกาโจมอเมืองไทยยิมนะครับความคุ้นเคยมีเยอะกว่านะครับแพ้ชนะไม่รู้แต่ชอบไปที่เกาโจมอเมืองไทยยิมฝ่ายแดงนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงนี่ก้องนภาสิทธิ์อาจารย์ขวัญชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทสอนครตูมพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับ โดยที่เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงก้องนภานี่มันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดเก้าลดไป สองจุดเก้า นะครับน้ำหนักฝ่ายแดงนี่ค่อนข้างจะถือว่าน้ำหนักนี้ค่อนข้างจะเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างจะบีบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าลดไปถึง สองจุดเก้า ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพญาไทนี่มันหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงเพชรพญาไทนี่ดูแล้วจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับก้องนภาฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับอาวุธหนักแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงเปิดเกมชวนทะเลาะส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพญาไทนี่รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับขวางหน้าดันเสียบค้ำเสียบค้ำแทงแต่ว่าของหนักๆอาจจะดูแล้วไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับกระดูกเบอร์มวยก็ดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงก้องนภาด้วยนะครับคู่นี้นะครับก็ยังดูเรทก่อนนะครับเรทเปิดล่าสุดนี้ก้องนภาสิทธิ์อาจารย์ขวัญชัย ห้าสี่ นะครับเรทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องนภาเปิดเกมชวนทะเลาะต่อยหนัก ต่อยท้องนะครับเพราะว่าเพชรพญาไทฝ่ายน้ำเงินนี่ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับ เป้าน่าจะใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่ท้องโดนท้องมากๆนี่เป็นทรงมวยสูงแต่ว่าอ่อนแอนนะครับโดนหนักๆก็มีอาการโอนเอ็นเหมือนกันนะครับฉะนั้นวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องนภาสิทธิ์อาจารย์ขวัญชัยน่าจะอาศัยลูกหนักแล้วก็กระดูกมวยเบอร์มวยใหญ่กว่านะครับเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้เลยเปิด ห้าสี่ นะครับแพ้ชนะไม่รู้ชอบไปที่ฝ่ายแดงก้องนภาสิทธิ์อาจารย์ขวัญชัย ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงนี่เพชรมรกตแม็กจันดีส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ รุ่งนภาปิ่นสินชัยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินรุ่งนภาปิ่นสินชัยนี่ ดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเรื่องส่วนสูงนะครับ เพชรมรกตฝ่ายแดงนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมหมายนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักหน่วงรุนแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายรุ่นนับรุ่นน็อกได้ตลอดเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน รุ่งนภานี่ลูกศิษย์ของผู้การเสวกปิ่นสินชัยนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องเลยวงนอกมีวงในมีไล่แขนประกบดีเด้งตีแล้วก็มีเหลี่ยมเชิงเข้ามาช่วยด้วยนะครับต้นๆนี่ถือว่าเพชรมรกตแม็กจันดีนี่อันตรายนะครับแนะนำนะครับแนะนำสมาชิกนะครับต้นๆนี้เข้าเพชรมรกตแม็กจันดีไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าอันตรายมากน่าจะออกนำไปก่อนมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้ด้วยนะครับแต่ว่าดูชกประกอบนะครับท้ายๆนี่ถ้า อาวุธหนักของเพชรมรกตทำอะไร รุ่งนภาไม่ได้นี่ก็ขยับขยายนะครับเพราะว่าท้ายๆนี่รุ่งนภานี่ชั้นเชิงเหลี่ยมแผ่วๆเลยทีเดียวนะครับฟอร์มก็สดด้วยต้นๆถือว่าเข้าเพชรมรกตไฟแดงไปก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นนับรุ่นน็อกถ้าอยู่ดีก็แช่ยาวนะครับแต่ถ้าอยู่ไม่ดีหรือว่ารุ่งนภาทำอะไรเพชรมรกตหมัดทำอะไรรุ่งนภาไม่ได้นี่ก็ขยับขยายนะครับเพราะว่าท้ายๆรุ่งนภานี่ฟอร์มสดแล้วก็หลักเหลี่ยมชั้นเชิงสูงด้วยนะครับต้นๆเข้าเพชรมรกตไปก่อนนะครับฝ่ายแดงก็ดูการชกประกอบนะครับ ส่วนคู่ที่สี่นะครับ เอาเรทนะครับเรทคู่เอกนี่ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีนะครับใครต่อรองเรทใครต่อรองนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้เข้าเพชรมรกตแม็กจันดีไปก่อนแล้วก็ดูชกประกอบครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับฝ่ายแดงก็คือมงคลเพชรกอกิ่งเพชรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ลูกลูกศรสิทธิ์ป๋าลงนะครับเป็นมวยมาเสริมเข้ามาเสียบแทนนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ โดยที่เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มันหนึ่งร้อยสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดนะครับไม่ต้องลดคู่นี้นี่ความสูงก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับคู่นี้เลทไม่เปิดนะครับเนื่องจากว่าดึงเข้ามาเสริมแทนเลทเปิดไม่ทันนะครับก็เลยไม่เปิดนะครับแต่ว่าชอบไปที่ความสูงความยาวนิดๆของฝ่ายน้ำเงินนะครับลูกศรสิทธิ์สอนคมนะครับคู่นี้เลทไม่เปิดแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินลูกศรสิทธิ์สอนคมเพราะว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีแทบจะทุกคู่เลยนะครับ ที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับเขาโจมอเมืองไทยยิมนะครับเลทเปิดสิบเก้า มวยชอบหนึ่งตัวที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงเก๋าโจมอเมืองไทยยิมเลทสิบเก้านะครับขยับมาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ วันนี้นี่คู่ที่หนึ่งนี่เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเก้าสายสี่นะครับวันนี้พบกันในสายสี่คู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สองนะครับคู่ที่หนึ่งนี่ระหว่างฝ่ายแดงนี่ปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรสันคมสิทธิ์นายกต่างนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้นี่ ฝ่ายแดงปาฏิหาริย์นี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พอหลักบุญนะครับจังหวัดอุบลโดยมีพันตำรวจตรีพานุรัตน์ดักบุญนะครับให้การสนับสนุนนะครับก่อนถึงวันชกนี่ก็จะมาเก็บตัวต่อที่ค่าย พี เค แสนชัยนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยรูปร่างดีนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับมีแข้งซ้ายหน้าคอยดักรบกวนคู่ต่อสู้วงในก็มีไล่แขนประกบตีเด้งตีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรแสนคมนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอ่า The Best มวยไทยนะครับอยู่อุดรธานีนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องอีกหนึ่งคนนะครับอ่าฟอร์มนี่ต้องบอกว่า สี่ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับแต่ว่าเก่งที่ภูธรเป็นมวยเก่งจากภูธรนะครับสี่ฟอร์มหลังชนะรวดเลยวันนี้มีโอกาสเข้ามามาในเวทีเมืองกรุงนะครับซึ่งเป็นมวยรอบช่องเจ็ดสีด้วย เสียงเชียร์ค่อนข้างดังทีเดียวนะครับเรื่องการควบคุมน้ำหนักมันก็จะแตกต่างกับทางเวทีภูธรต่างจังหวัดนะครับวันนี้ต้องมาเข้มงวดเรื่องการควบคุมน้ำหนักน่าจะมีผลไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าเป็นมวยฝีมือดีนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญความคุ้นเคยที่เวทีเมืองกรุงค่อนข้างจะมีเยอะกว่าด้วยเข่าในเหนียวด้วยนะครับเรทล่าสุดนะครับ ห้าสี่ อยู่ที่ปาฏิหาริย์นะครับก็ต้องชอบมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงประจำกว่านะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนคมนี่ฟอร์มสดก็จริงแต่ว่าเก่งอยู่ที่ภูธรนะครับวันนี้เข้าเมืองกรุงมองดูแล้วกระดูกในเมืองกรุงน่าจะเป็นรองทางด้านปาฏิหาริย์นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงปาฏิหาริย์ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบสาย ซี นะครับฝ่ายแดงนี่กฤษเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับฝ่ายน้ำเงินนี่ศักดิ์ชัยหลุงประดูไหมไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เมื่อเช้านี้ทั้งคู่นะครับมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ลดจุดแปดนะครับ กิจเพชรนี้ก็เป็นมวยจากทางภาคเหนือนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับโดยมีอาจารย์สงบพุทธพึกนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยประเภทครบเครื่องนะครับอาวุธหนักเตะหนักต่อยแรงนะครับเป็นมวยมวยจากทางเหนือนี่มองดูแล้วเน้น การทำมวยที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับล่าสุดนี้ก็เพื่อนร่วมค่ายของกิจเพชรก็คือมงคลอ่ามงคลมงคลชัยศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับคว้าอันดับสามมวยรอบปูนเสือครั้งที่สิบเก้านะครับอ่าเป็นมวยประเภททรงแข็งแรงนะครับมวยทางเหนือนี่เน้นที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับที่สำคัญนี่วันนี้มีทางด้านของเซียนเอกมวยหูชื่อดังนะครับเซียนเอกปัตตานีให้การสนับสนุนมาคุมหน้าเสือนี่หน้าเสือค่อนข้างจะแข็งทีเดียวเลยนะครับสำหรับกิจเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ชัยนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่หลุงประดู่ไหมไทยนะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับโดยมีนายกสิริชัยเป็นให้การสนับสนุนแล้วก็ผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบของหนักๆนะครับโดนของหนักๆนี่บางครั้งก็มียอมให้เห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าดีกีนี่เป็นแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตด้วยนะครับถ้าไม่โดนของหนักๆนี่ท้ายๆผมมองว่า เข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับคู่นี้นะครับเลทนะครับเลทล่าสุดนี่ศักดิ์ชัยน้อยฝ่ายน้ำเงิน สามสอง เลยนะครับเนื่องจากว่า เป็นมวยเข่าในเหนียวแล้วก็ ดีกีนี่เป็นแชมป์มวยรอบไทยประกันชีวิตนะครับคู่นี้ก็สังเกตดูนะครับถ้าต้นๆศักดิ์ชัยไม่โดนอาวุธหนักๆของทางกิจเพชรเล่นงานจนเสียรูปเสียทรงเสียอาการนะครับท้ายๆผมมองว่าน่าจะอาศัยเข่าในที่เหนียวแน่นกว่านะครับเดินปั้มตีประกบตีรูปร่างดีกว่าด้วยน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับคู่นี้นี่เลทเปิด สามสอง อยู่ที่ศักดิ์ชัยน้อยลุงประดูมวยไทยฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศักดิ์ชัยน้อยลุงประดูไหมไทยครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงนี่เหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวฝ่ายน้ำเงินก็คือเฉียบขาดปอพงสว่างพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับโดยที่เหนือเพชรต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เฉียบขาดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับต่อกันหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ โดยที่เมื่อเช้านี้เหนือเพชรฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ลดจุดเจ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เหนือเพชรนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยองนะครับโดยมีเสี่ยณรงค์สิริมนพเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับวงนอกนี่มีดักวางแข้งขวาวงในก็มีไล่แขนแล้วก็มีศอกสั้นในระยะประชิดคอยดักเล่นงานแล้วก็มีเข่าในที่เหนียวแน่นด้วยนะครับยืนมวยทรงมวยทรงแข็งแรงนะครับหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีส่วนฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สองพี่น้องนะครับโดยมีจ่าตุปอพงสว่างเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยอาวุธหนักนะครับเตะหนักต่อยแรงหมัดนี่ ต่อยได้แม่นแล้วก็คมทีเดียวนะครับเป็นมวยเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมดูแล้วยังดูเป็นรองทางด้านเหนือเพชรนะครับเหนือเพชรนี่หลักเหลี่ยมดูดีกว่าแล้วก็วงในเหนียวแน่นกว่าด้วยนะครับเรทนะครับเรทห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวนะครับเนื่องจากว่าหลักเหลี่ยมดูดีกว่าต่อน้ำหนักแต่ว่าไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับ หลักเหลี่ยมชั้นเชิงดูดีกว่าเฉียบขาดและเข่าในก็เหนียวแน่นด้วยแนวเหนียวแน่นกว่าด้วยนะครับเฉียบขาดนี่เป็นมวยประเภทเปิดเกมชวนทะเลาะแต่ว่าหลักเหลี่ยมดูแล้วเป็นรองนะครับเรทห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงเหนือเพชรนะครับก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวนะครับถ้าไม่โดนอาวุธหนักๆเล่นเล่นงาน ถ้าไม่โดนอาวุธหนักๆของเฉียบขาดเล่นงานจนเสียรูปเสียทรงเสียอาการนะครับท้ายๆผมมองว่าเหนือเพชรน่าจะอาศัยวงในที่เหนียวแน่นกว่าชั้นเชิงแล้วก็หลักเหลี่ยมดูดีกว่าเบียดเอาชนะคะแนนไปได้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวเลยเปิด ห้าสี่ ครับ ส่วนคู่เอกนะครับคู่ที่สี่เป็นฝ่ายแดงก็คือวันชัยน้อยสิทธิ์สารวัตรเสือส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอำนาจสวรรค์สร้างมันจานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงวันชัยน้อยนี่มาหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรอำนาจนี่มาหนึ่งร้อยสิบหกลดไปหนึ่งปอนด์นะครับ วันชัยน้อยนี่ก็ ฉายาก็คือซ้ายไหลเรือไฟนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์สารวัตรเสือนะครับโดยมีเสือไพโรจน์พันโพนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับนะครับออกแข้งซ้ายได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงด้วยชั้นเชิงสูงนะครับดีกีก็ แชมป์สองเส้นนะครับหนึ่งร้อยแปดปอนด์เวทีลุมพินีหนึ่งเส้นแล้วก็ล่าสุดนี่ก็หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ประเทศไทยอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นมวยเก่งเล็กนะครับเก่งเล็กที่ปล่อยน้ำหนักขึ้นมาวันนี้ปล่อยต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับแต่ว่าฝีมือนี่หลักเหลี่ยมชั้นเชิงนี่ค่อนข้างจะแผ่วๆที่สำคัญสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับได้ค่ายมวยดีเด่นปีหกหนึ่งด้วยนะครับค่ายมวยนี่กำลัง รุ่งเลยทีเดียวแล้วก็เก้าฟอร์มหลังต้องบอกว่าสดมากอย่างไม่แพ้ใครเลยชนะรวดเลยนะครับร่างกายค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรอำนาจนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกมะขามหวานนะครับโดยมีสอบตเบี้ยวทองอินแม่นสอนนารายนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะทอพลกิจต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตนะครับลูกเขยของสอบตเบี้ยวนี่เป็นเทรนเนอร์นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย วันนี้นี่ต้องบอกว่า เป็นมวยประเภทสไตล์คล้ายๆเดียวกันคล้ายๆกันนะครับถนัดข้างเดียวกันถนัดซ้ายแล้วก็ชั้นเชิงฝีมือครบเครื่องด้วยกันนะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟสุดท้ายนี่ชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วกาแฟโฟกัสมาสำหรับฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มก็ค่อนข้างจะดีวันดีคืนนะครับเป็นมวยชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์อยู่แล้วนะครับเป็นมวยรุ่นใหญ่วันนี้เก่งเล็กเจอกับเก่งใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้มาดูเรทนะครับเรทล่าสุดนี้ต้องบอกว่ามองไปทางฝ่ายแดงนะครับวันชัยน้อย ห้าสาม นะครับเนื่องจากว่าอยู่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือการทำมวยค่อนข้างจะมาตรฐานเน้นมวยแข็งแรงอยู่แล้วที่สำคัญเก้าฟอร์มหลังไม่แพ้ใครเลยร่างกายเกินร้อยเลยทีเดียวนะครับเรทเปิด ห้าสาม อยู่ที่ฝ่ายแดงวันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือนะครับยังไงวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่วันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือนะครับ ร่างกายฟอร์มสดมากเก้า เก้าฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยยังไงก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกนะครับ แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายแดงวันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือเรทห้าสามนะครับสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับก็มองไปที่คู่เอกนี่แหละครับฝ่ายแดงวันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือนะครับมวยชอบที่ศึก ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมองไปที่คู่เอกคู่ที่สี่ฝ่ายแดงวันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะจะนำไปลงทุนนะครับอขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้ได้ให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ